ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ในชีวิตของเราปัญหาต่างๆมักจะมาพร้อมกับช่วงเวลาที่เราคาดไม่ถึง บางครั้งมันอาจทำให้เรารู้สึกหมดหวังและท้อแท้ แต่สิ่งที่สำคัญคือการที่เราเข้าใจและเชื่อมั่นว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ การยอมรับความเป็นจริงและมองหาโอกาสในการแก้ไขปัญหาจะช่วยให้เรามีความสามารถในการเผชิญหน้ากับทุกอุปสรรคที่เข้ามาในชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ การยอมรับความจริงในสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญอยู่เป็นขั้นตอนสำคัญ เมื่อเรายอมรับว่ามีปัญหาเราจะสามารถเริ่มหาทางออกได้อย่างมีสติ การมองหาทางเลือก เมื่อเรายอมรับสถานการณ์แล้ว เราควรมองหาทางเลือกต่างๆ ที่เป็นไปได้ในการแก้ไขปัญหา การมองหาหลายๆทางเลือกช่วยให้เรามีมุมมองที่กว้างขึ้น และสามารถพิจารณาทางออกที่ดีที่สุดได้ การคิดบวก การมีความคิดบวกจะช่วยให้เรามีกำลังใจ และความเชื่อมั่นในการแก้ไขปัญหา ความคิดบวกเป็นพลังที่ช่วยให้เรามองเห็นแสงสว่างในช่วงเวลาที่มืดมน การขอความช่วยเหลือ บางครั้งการแก้ไขปัญหาอาจต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่น การพูดคุยและปรึกษากับคนที่เราไว้วางใจ จะช่วยให้เรามองเห็นทางออกในมุมมองที่แตกต่าง ควรตั้งสติให้ดีการตั้งสติเป็นสิ่งสำคัญเมื่อเผชิญหน้ากับปัญหา เมื่อเรามีสติเราจะสามารถมองเห็นปัญหาอย่างชัดเจน และคิดหาทางออกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีนิทานเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังครับ เรื่องการตามหาดวงดาวแห่งปัญญา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในอาณาจักรที่เต็มไปด้วยความสวยงาม มีหมู่บ้านเล็กๆชื่อว่าเพนโดรา ที่นั่นมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าไทเลอร์ เขาเป็นเด็กชายที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝันที่ใหญ่โต แต่เมื่อเวลาที่เขาเจอปัญหาต่างๆ เขามักจะรู้สึกท้อแท้และหมดหวัง วันหนึ่งไทเลอร์ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวแห่งปัญญา ที่ว่ากันว่าอยู่บนยอดเขาสูงสุดของดินแดน ใครก็ตามที่ได้พบดวงดาวนี้ จะได้รับปัญญาในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิต ไทเลอร์ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาดวงดาวแห่งปัญญานี้ การเดินทางของไทเลอร์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ในระหว่างทางเขาต้องเผชิญกับปัญหาต่างๆ เขาได้พบกับสิ่งกีดขวางและอุปสรรคต่างๆ แต่ครั้งนี้ไทเลอร์ไม่ยอมแพ้ เขาจำคำสอนของพ่อแม่ที่เคยบอกเขาว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ จากนั้นไทเลอร์ได้พบกับสัตว์ประหลาดในป่าที่มีชื่อว่ากาวอด กาวอดพยายามทำให้ไทเลอร์หวาดกลัวและล้มเลิกการเดินทาง แต่ไทเลอร์รวบรวมความกล้าและใช้สติปัญญาในการหาทางออกจากสถานการณ์นี้ ไทเลอร์ได้พูดคุยกับกาวอดและพบว่ากาวอดไม่ได้เป็นสัตว์ประหลาดที่น่ากลัวอย่างที่คิด แต่เป็นผู้ที่ถูกเข้าใจผิดและต้องการความช่วยเหลือ ไทเลอร์จึงตัดสินใจช่วยเหลือกาวอดและออกเดินทางต่อ ในที่สุดไทเลอร์ก็มาถึงยอดเขาสูงสุด ที่นั่นไทเลอร์ได้พบกับดวงดาวแห่งปัญญา ดวงดาวนี้ส่องแสงสว่างและมอบปัญญาให้กับไทเลอร์ ไทเลอร์ได้เรียนรู้ว่า การแก้ไขปัญหาต้องใช้สติปัญญาและการคิดบวก เขาได้รู้ว่าทุกปัญหามีทางออกเสมอถ้าเรามองหาทางเลือกต่างๆ และไม่ยอมแพ้ จากนั้นไทเลอร์ได้กลับไปยังหมู่บ้านเพนโดรา พร้อมด้วยความรู้และปัญญาที่เขาได้รับจากดวงดาวแห่งปัญญา เขาได้ใช้ปัญญานี้ในการช่วยเหลือชาวบ้านและชุมชนของเขาสืบต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ทุกปัญหามีทางออกเสมอ และเราต้องไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์ที่เจอ คำถามสำหรับเรื่องนี้ การตั้งสติมีความสำคัญอย่างไร ในกระบวนการแก้ไขปัญหา ในความคิดของคุณวิธีการคิดบวกสามารถฝึกฝนได้อย่างไร การขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างมีข้อดีอะไรบ้าง สรุปนะครับ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ การยอมรับและการมองหาทางเลือกต่างๆ ด้วยความคิดบวก และการวางแผนอย่างเป็นระบบจะช่วยให้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้ชีวิตเรามั่นคงและมีความสุขที่ยั่งยืน ขอขอบคุณทุกท่านที่ฟังจนจบ ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอมาฟังเพลงนี้กันครับ
มองดูฟ้าในยามเช้า รู้ว่าต้องมีหนทาง ทุกปัญหามีค่าครู เปิดใจเราจะเข้าใจไม่หลงทางเมื่อเราหา ยอมรับแล้วจึงก้าวไป ข้ามผ่านคืนที่มืดมน เช้าวันใหม่จะสดใส ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ แค่เรามองและวางแผนอย่างดี ความสุขที่แท้จริงไม่ไกลกันเลย เพียงเรายิ้มและก้าวเดินไปด้วยใจ การวางแผนยังเป็นระบบช่วยให้เรานั้นมั่นใจเผชิญปัญหาไม่ต้องกลัว วันพรุ่งนี้มีความหวัง เจอทั้งยากก็ไม่หวั่นใจ เปิดใจรับความเป็นไป ข้ามผ่านความลำบากนั้น พบความสุขที่ยั่งยืน ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ แค่เรามองและวางแผนอย่างดี ความสุขที่แท้จริงไม่ไกลกันเลย เพียงเรายิ้มและก้าวเดินไปด้วยใจ แม้ทางเดินจะมีขวากหนามพวกเราต้องผ่านไปได้ คิดบอกไว้ใจไม่ท้อถอยฝ่าฟันไปด้วยพลัง ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ แค่เรามองและวางแผนอย่างดี ความสุขที่แท้จริงไม่ไกลกันเลย เพียงเรายิ้มและก้าวเดินไปด้วยใจ แม้ทางเดินจะมีขวากหนามพวกเราต้องผ่านไปได้ คิดบอกไว้ใจไม่ท้อถอยฝ่าฟันไปด้วยพลัง ทุกปัญหานั้นมีทางออกเสมอ แค่เรามองและวางแผนอย่างดี ความสุขที่แท้จริงไม่ไกลกันเลย เพียงเรายิ้มและก้าวเดินไปด้วยใจ